คิวยอมตายเลยคิว คิวยอมตายซะ ดูเหี่ยวดูเหี่ยวมันโดนพ่อลุม
มาไปเล่นอันอื่นกันพ่อมาเล่นอันอื่น
น้องมันอยากเล่นอันนี้อยู่หนูก็ไปเล่นสิหนูจะไปเล่นอันไหนหนูก็ไปเล่น
ลุงปลาแม่เลยเร็วลุงปลาแม่มันแม่มันมาแล้วตะวันมาแล้วลุงปลามัน
เฮ้ยเจ็บ
ลุงปลามัน ลุงปลาแม่ดิลุงปลาแม่ดิพอใจปลา
เออนี่ไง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  หนี